โอเค คลิปนี้สั้นๆนะ ก็สำหรับ Shadowverse World Beyond นะครับ มันจะมีการปรับปรุงระบบ Lobby Tournament นะครับ จากที่เดิม ไหนดู โอ้ย อ่านไม่ออกนะครับ <laughs> โอเค จากที่เดิมเนี่ย สัปดาห์ที่แล้วมัน ลดขนาดของ Lobby Tournament ลงเนาะ เหมือนว่าแบบให้ casual ขึ้นนะครับ ผู้เข้าแข่งขันจาก 16 คนก็เหลือ 8 คนนะครับ แล้วก็ 3 win ก็ได้แชมป์แล้วนะครับ แต่ว่าลดรางวัลลงไปเยอะเลยนะครับ ซึ่งจากคราวที่แล้วก็คือคนก็บ่นกันเยอะเลย เพราะว่ารางวัลมันลดเยอะเกินไป รางวัลมันลดเยอะเกินไปจริงๆอะครับ ครับผม เพราะฉะนั้นเขาก็เลยปรับปรุงครับ ใน Lobby Tournament สุดสัปดาห์ที่กำลังจะถึงนี้นะครับ วันเสาร์ที่กำลังจะถึงเนี่ย เขาจะปรับปรุงว่าคุณสามารถที่จะเลือกลงได้นะครับ ว่าคุณจะลง Lobby Tournament แบบ 16 คนหรือแบบ 8 คนนะครับ แบบ 16 คนก็เนี่ยแหละครับ ต้อง 4 win ถึงจะได้แชมป์แล้วรางวัลก็จะเยอะๆ จุกๆ แบบนี้นะครับ ส่วนแบบ 8 คนก็ เนี่ยครับ 3 win ได้แชมป์ครับผม แต่ว่ารางวัลก็จะน้อยน้อยน้อยครับผมเหมือน ซึ่งเอาจริงผมก็แอบงงนะว่าอ้าวแล้วแบบนี้คุณจะลงแบบ 8 คนทำไมอ่ะ เนี่ย คุณลงแบบ 16 คนนะแล้วคุณชนะ 2 ครั้ง คุณได้รางวัลเท่าคุณได้แชมป์ <laughs> แบบ 8 คนแล้วอ่ะ เออ แต่ว่าเหมือนก็มีคนบอกว่าไอ้แบบ 8 คนเนี่ยมันสำหรับคนผู้เล่นแบบ casual แบบ casual จริง ๆ อะไรประมาณนี้ เพราะว่าจากเดิมเนี่ยถ้าคุณ rank ไม่ถึง rank D เนี่ย คุณจะลง Lobby Tournament ไม่ได้ แต่ว่าพอเป็นแบบ 8 คนเนี่ยเออคุณไม่มีการจำกัด rank แล้วครับผมก็คือผู้เล่น casual แบบเออมาเล่นนิดๆหน่อยๆอะไรประมาณเนี้ยการ์ดยังไม่เยอะมากอะไรประมาณเนี้ยเออคุณก็ลงแบบ 8 คนได้อะไรประมาณนี้ครับผมแต่ว่าเออถ้าเล่นจริงจังหน่อยก็ลงแบบ 16 คนเนาะรางวัลเยอะกว่าเยอะเลยจุกๆเลยนะครับ ก็ <laughs> นั่นแหละครับก็ เป็นการอัปเดตเล็กๆ แต่ผมว่าเป็นอัปเดตที่ดีมากเลยนะเออรางวัลลดแบบสัปดาห์ที่แล้วนี่ไม่โอเคครับผมก็เนี่ยแหละครับรอเล่นกันได้ในวันเสาร์นี้ครับผมยังเหมือนเดิมนะ มันมีทั้งเสาร์อาทิตย์6โมงเย็นถึงเที่ยงคืน แต่ว่าลงได้แค่วันเดียวนะครับ เลือกลงสักวันหนึ่งครับผมโอเคก็รอเล่นกันได้ครับ คลิปนี้ก็คงสั้นๆเท่านี้แหละครับ ขอบคุณทุกคนที่มาดูกันนะครับผมโอเคครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ